ขอให้อดสาสู้เพียรไปให้ถูกปอง คุณอาจารย์ยกใส่เกล้าคะนิงไว้อย่าสิลืม
ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ประธานกรรมการ นายสมศักดิ์ นันทวิสิทธิ์ กรรมการ นางมณีรัตน์ ปรินายวนิช กรรมการและเลขานุการ นายสำราญวังนุราช โรงเรียนสมเด็จขอต้อนรับท่านคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสมเด็จ โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ในวัดสุปัตตนาราม วรวิหาร ถนนสุปัต ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัด สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าไร่ สองงาน ปรัชญาประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์โรงเรียน คุณธรรมนำชีวิต อัตลักษณ์โรงเรียน สุขภาพดี วิสัยทัศน์ โรงเรียนสมเด็จ บริหารการจัดการศึกษาโดยใช้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งสู่ความเป็นสากล มีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยครูมืออาชีพ โรงเรียนสมเด็จ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนครูและบุคลากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้าสิบแปด คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าสิบ คน ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบ คน มีพระวิบูลย์ธรรมาภรณ์ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสมเด็จ ดอกเตอร์ชัชวาล วารนุช ผู้จัดการโรงเรียนสมเด็จ นายประดิษฐ์ไขแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จ นายสมรชัยงาม ที่ปรึกษาโรงเรียนสมเด็จ โรงเรียนสมเด็จมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยความทุ่มเทและเสียสละของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ซึ่งสอดคล้องกับระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาดังนี้ จุดเน้น ระดับปฐมวัย หนึ่ง เด็กได้รับการพัฒนาครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ สอง เด็กได้รับการฝึกฝนความมีระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้เป็นอย่างดี สาม เด็กต้องได้รับการฝึกฝนทักษะการสื่อสาร ด้วยการพูดภาษาไทยอย่างคล่องแคล่ว กล้าพูด กล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมต่างๆต่อที่ประชุม และพูดคำข้อความภาษาอังกฤษพื้นฐานในชีวิตประจำวันได้ สี่ ครูมีความเชี่ยวชาญในการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็กในทุกด้าน ประเมินผลตามสภาพจริง และนำผลมาใช้ในการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็ก ห้า ระบบการนิเทศติดตาม ตรวจสอบ การจัดประสบการณ์จะต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา และการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต สูงขึ้น สอง ผู้เรียนมีทักษะในการสื่อสารภาษาไทยในการรายงาน การอภิปราย การแสดงความคิดเห็น และสื่อสารภาษาอังกฤษประโยคพื้นฐานในชีวิตประจำวันได้ สาม ผู้เรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดแก้ปัญหา คิดสร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรม ห้า ผู้เรียนมีระเบียบวินัย มีนิสัยรักการทำงาน รักการอ่าน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอยู่เสมอ หก โรงเรียนจัดให้มีบริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ เจ็ด โรงเรียนบริหารจัดการทุกงานด้วยระบบบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ แปด ครูมีทักษะในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และประเมินผลการเรียนโดยยึดความแตกต่างระหว่างบุคคล โรงเรียนสมเด็จมีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และมีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จุดเน้นของโรงเรียน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในภาพรวมอยู่ระดับคุณภาพดี มีผลการประเมินรายมาตรฐานดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนสมเด็จจัดประสบการณ์ให้เด็ก โดยเน้นพัฒนาการตามวัยครบทั้งสี่ด้าน ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านร่างกาย และด้านสติปัญญา ซึ่งการประเมินด้านร่างกาย โรงเรียนได้จัดการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยจัดกิจกรรมกลางแจ้ง การเล่นสนามเด็กเล่น กิจกรรมกีฬาสี การออกกำลังกายทุกเช้า การเต้นประกอบเพลง การรับประทานอาหาร การดื่มนม เพื่อให้เด็กมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เหมาะสมตามวัย และพัฒนาอารมณ์จิตใจของเด็กให้ดีในทุกๆวัน ด้านสังคมนั้นได้พัฒนากิจกรรมการเข้าร่วมสังคม ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมกับรุ่นพี่ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การแบ่งปันสิ่งของ มารยาทไทย การไหว้ การยิ้ม การขอบคุณ และการเรียนรู้วัฒนธรรม ด้านสติปัญญา โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาด้วยการฝึกการปฏิบัติ ในกิจกรรมการจัดประสบการณ์ การส่งสิ่งของ รับสิ่งของ การเรียนรู้ในห้องเรียน การปั้นดินน้ำมันเป็นเรื่องราว เพื่อฝึกและพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามพัฒนาการทั้งสี่ด้าน รวมทั้งจัดกิจกรรมเสริมด้านการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น เรียนรู้สภาพแวดล้อมของโรงเรียน วัด พิพิธภัณฑ์ภายในวัด เป็นต้น มาตรฐานที่สอง การบริหารและการจัดการ ด้านการบริหารและการจัดการ โรงเรียนสมเด็จมีการประชุมวางแผนการทำงานของคณะครูผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสรุปผลการทำงาน สะท้อนผลการทำงาน และหาแนวทางแก้ไขปัญหา ปรับปรุง พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้มีการจัดทำแผนพัฒนา แผนปฏิบัติการ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เกิดการพัฒนาและผลดีต่อองค์กร มีการจัดทำปฏิทินงาน เพื่อให้ทราบการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งยังมีการกำกับนิเทศติดตาม กระบวนการจัดประสบการณ์แก่เด็ก การจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแก่ผู้เรียน มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนสมเด็จจัดประสบการณ์แก่เด็กตามแผนการจัดประสบการณ์ ครูมีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง และเข้ากับบริบทของสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก นำไปสู่การประเมินต่างๆทั้งสี่ด้านของเด็ก และการนำเสนอผลการประเมินประชาสัมพันธ์ต่างๆ โดยโรงเรียนเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์โรงเรียน แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ครูและผู้ปกครองเป็นต้น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสมเด็จจัดการศึกษาเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสามด้าน หนึ่ง ด้านความรู้ สอง ด้านทักษะ สาม ด้านเจตคติ ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการเรียนรู้จากครูผู้สอน ที่ได้ออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการประเมินผลการเรียนจากการสังเกต การทดสอบ และการสอบถาม หลังจัดการเรียนการสอนทุกครั้ง เพื่อผลการเรียนที่ดีและสูงขึ้นตามลำดับ ตลอดจนปลูกฝังเจตคติให้ผู้เรียนได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน ทั้งนี้ โรงเรียนสมเด็จจัดกิจกรรมเสริมในส่วนที่ต้องการเพิ่มเติมให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้นอกเหนือจากห้องเรียน เช่น การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการแสดงออกของผู้เรียน ให้กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา การร้อง การเต้น และการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ชุมชน เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ สอง รายการ หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงสากลระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มาตรฐานที่สอง การบริหารและการจัดการ ด้านการบริหารและการจัดการ โรงเรียนสมเด็จมีการประชุมวางแผนการทำงานของคณะครูผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสรุปผลการทำงาน สะท้อนผลการทำงาน และหาแนวทางแก้ไขปัญหา ปรับปรุง พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้มีการจัดทำแผนพัฒนา แผนปฏิบัติการ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เกิดการพัฒนาและผลดีต่อองค์กร มีการจัดทำปฏิทินงาน เพื่อให้ทราบการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งยังมีการกำกับนิเทศติดตาม กระบวนการจัดประสบการณ์แก่เด็ก การจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแก่ผู้เรียน ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นเนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า ท่าน ครูผู้สอนดีเด่น ระดับช่วงชั้นการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา โรงเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการและสิ่งประดิษฐ์ ระดับเหรียญทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนสมเด็จ จัดกระบวนการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีการสอนที่หลากหลาย ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้เรียนรู้ด้วยตนเอง นำไปสู่กระบวนการเรียนที่เกิดทักษะการเรียนรู้ และมีเจตคติที่ดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอน และจัดแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างเหมาะสม ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆให้ผู้เรียน กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ เพื่อให้เกิดประโยชน์และเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ นำผลการประเมิน การจัดกิจกรรมต่างๆ เผยแพร่ผลงานของผู้เรียน ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ครูและผู้ปกครอง
โรงเรียนของเรา